สวัสดีค่ะ ก็มาพบชมพูนะคะกับ Challenge เทรดวันละหนึ่งไม้ สามสิบ วันค่ะ ก็เป็น Challenge ของชมพูเองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของวันที่ วันที่เท่าไหร่แล้วคะ <laughs> ลืมละ อ๋อ วันนี้ชมพูเทรดถึงวันที่สิบแล้วค่ะ วันที่สิบนี้ก็มาดูออเดอร์ของวันนี้กันเลยนะคะ วันนี้อาจจะติดขัดนิดนึงนะคะ พอดีว่าไม่ค่อยสบายค่ะ สมองภูก็อาจจะประมวลผลได้ไม่ค่อยดี นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เมื่อกี้ภูเห็นแนวใช่ไหมคะ แล้ว ภูก็มาดูแนวในอดีตก่อน คือเห็นกราฟกำลังวิ่งลง แล้วมาดูแนวรับในอดีต ซึ่งแนวรับจริงๆอ่ะ มันก็คือตรงนี้ ใช่ไหมคะ แต่ว่าเนี่ยเส้นเนี้ยที่เราเห็นที่มันเส้นสีเหลือง สีส้มปะเนี่ย ก็คือกราฟที่อยู่ คือแท่งล่าสุดที่มันกำลังวิ่งลงอยู่ ครูก็เลยจะมาเช็คดูว่ามันจะลงได้มากหรือได้น้อย ก็มาดูแนวอ้างอิงทางซ้ายมือในอดีตของมัน ครูเห็นเลยค่ะว่า โอ้โห คือแนวรับจริงๆตรงนี้ แต่ตรงนี้เป็นแนวย่อย เพราะมันอยู่หลังแท่งเขียวใช่ไหมคะ แต่เป็นถือว่าเป็นแนวย่อยแข็งแรงเลยค่ะ เพราะว่ากราฟเนี่ยวิ่งตรงนี้ค่ะ ส่งกราฟลง ส่งกราฟลง ส่งกราฟลงค่ะ ดูแบบมีโดจินำทางลงแบบหลายจุดมากของแนวนี้ คือแนวเดียวเนี่ยถูกสามารถทำให้กราฟลงได้ ก็มองก็เลยมองว่าแท่งปัจจุบันเนี่ยน่าจะวิ่งกราฟมีโอกาสไปต่อ เพราะว่าน่าจะมีโอกาสวิ่งลงมาถึงจุดข้างล่างได้อีกเยอะ ยังไม่มีอะไรขวางที่ทำให้กราฟดีดขึ้น สิ่งที่จะทำให้กราฟวิ่งลงแล้วดีดขึ้นได้คือต้องเป็นจุดเข้าแรงซื้อ ซึ่งจุดเข้าแรงซื้อก็คือแนวรับก็จะเป็นประมาณจุดนี้แถวนี้ค่ะ ซึ่งยังไม่ถึง งั้นกราฟต้องวิ่งลงก่อน มีตัวส่งอยู่แล้วด้วยเนี่ย คือแนวย่อยแถวๆนี้นะคะ ผมก็ตีแนวไว้ แล้วก็ใส่เส้นสีเหลืองไว้เลยค่ะ จะได้รู้ว่ามีแรงขายส่งลงอยู่นะ นี่ไง แม้เขาทะลุแนวลงมานี้แล้วด้วย ภูก็เลย เห็นว่าต่อให้เขาขึ้นมา เดี๋ยวเขาก็ต้องถูกรีเจ็คลงมา เพราะแรงขายเหนือแนวมีเยอะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้ก็แรงขายเยอะ แรงขาย แรงขายเยอะเนี่ย จุดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ต่ำลงเนี่ย กราฟเทรนลงหมดเลย แถมทะลุแนวลงมาด้วย แล้วก็รอดูว่าเขาอะ ภูจะรอสวนแท่งถัดไปเนี่ยค่ะ คือรอสวนเทรนขึ้น คือกราฟกำลังขึ้นอะ แล้วเรากดลงเนี่ย เรียกว่าสวนเทรนขึ้นนะคะ นี่ภูเช็คอีกทีนึง คือเมื่อกี้อะ เพื่อนๆเห็นว่าภูตีปลายไส้ คู่ล่าง อ๋อ เดี๋ยวภูย้อนนิดนึงดีกว่า เพราะภูพูดเยอะเกินไปอีกแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็น นี่ เห็นไหมคะ ภูตีตีแนวตรงนี้ปุ๊บ ภูจะเช็คค่ะว่าปลายไส้ตรงเนี้ย เขาแหย่ลงไปถึงจุดเข้าแรงซื้อทางซ้ายมือหรือยัง ภูก็เลยตี เพื่อไว้เล็งระยะนะคะ แล้วก็มาซูมตรงนี้เอา ก็เลยเห็นว่า เฮ้ย เขายังลงมาไม่ถึงค่ะ อีกนิดนึง จุดเข้าแรงซื้ออยู่ตรงนี้ ถ้าเขาลงมาไม่ถึง จุดเข้ายังไม่ถึงแรงซื้อ คือตรงนี้แรงซื้อเยอะ เขายังลงมาไม่ถึง มีโอกาสที่เขาเนี่ยขึ้นไปที่แนวแล้วเขาจะต้องกลับตัวลงมาก่อน เขาต้องลงมาข้างล่างก่อนเขาถึงจะกลับตัวขึ้นไปได้ ที่สำคัญ เพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าตรงนี้มีเส้นกริด ครูก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มีโอกาสสูงว่าเขาจะกลับตัวลง แต่ตอนนี้ก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่ชมพู ยังไม่ค่อยชัวร์นะคะ เพราะว่าแท่งเขียวเนี่ย เขาแท่ง แข็งแรงแล้วก็ขึ้นมาปิดใกล้แนวเส้นกริด แล้วแท่งนี้เนี่ย ภูไม่รู้เขาจะพุ่งมาชิดตรงนี้เลยไหม ภูก็เลยคิดว่าต้องรอให้เขาขึ้นมาถึงข้างบนนี้ก่อนถึงค่อยกดสวนลงนะคะ ก็ยังไม่กล้ากดที่แนวนี้ ต้องรอให้ขึ้นมา reject ข้างบนนี้ก่อน พอข้างบนเส้นนี้มันมีแรงขายเยอะค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้พอขึ้นไปแล้วผลักลงมาได้เลย ภูก็เลยรอ คิดถ้าเขาไม่ขึ้นภูก็จะไม่กดค่ะ การ reject ข้างบนตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ โอ้โห เกือบหมดเวลาพอดีเห็นไหมคะ เมื่อกี้เหลือหนึ่งวิ เนี่ยค่ะ พอ reject แล้วเราถึงค่อยกดตาม คือเมื่อกี้ถ้าไม่ reject ผมไม่กดนะคะ เพราะว่าการ reject คือขึ้นไปถูกแรงขายข้างบนผลักลงมาค่ะ ถ้าเกิดเขาขึ้นไม่ขึ้นไป reject เขาขึ้นมาแค่จึ๊ก จึ๊กอยู่ตรงนี้บางทีเขาอาจจะขึ้นมาปิดแถวนี้ก็ได้ เขาอาจจะไม่สวนเทรนลง แล้วก็ มีโอกาสที่จะแพ้ โอเคค่ะ นี่ชนะเพราะเราเนี่ยรอมาสวนตรงนี้เลย รอ reject ตรงนี้เลยนะคะ ก็จบไปค่ะกับออเดอร์นี้ วันนี้ครูก็คงไม่สามารถ จะโม้หรือเล่าอะไรได้เยอะนะคะ เพราะครู ไม่ค่อยมีแรงพูดนะคะ รู้สึกไม่ค่อยสบาย มาดูภาพอธิบายกราฟของครูเลยนะคะ นี่ครูทำไว้เยอะ แต่ก็ไม่ได้เขียนเลยเลยค่ะ วันนี้คือสมองตื้อมาก ตอนแรกครูอ่ะอยากให้เพื่อนๆเห็นมุมมองของทรง pattern กราฟ แต่ time frame หนึ่งนาทีมันทำไม่ได้ มันกราฟมันยาวมากครูก็เลยใช้นี่เห็นไหมคะ time frame สิบ นาทีค่ะ ให้เพื่อนเห็นภาพรวมเนี่ยอันนี้คือจุดแนวที่เราตีไว้เมื่อกี้ที่เราใช้เข้าออเดอร์ pattern กราฟก็เป็นทรงนี้ ก็มาดูภาพของ time frame หนึ่งนาทีนะคะ อันนี้ครูให้ดูทางซ้ายมือก่อน จุดอ้างอิงแนวทางซ้ายมือนะคะ ที่ครูใช้แนวอ้างอิงที่มีแรงขายตรงแนวสีเหลืองเนี่ยค่ะ นี่คือจุดอ้างอิงแนวที่ครูใช้ ที่จะส่งให้กราฟวิ่งลงมาถึงจุดนี้ จากตรงนี้มาตรงนี้คือยังมีโอกาสวิ่งมาอยู่ เราก็มาดูภาพซูมใกล้ๆตรงแท่งออเดอร์ เห็นไหมคะ อันนี้พวกเลยเอาจุดอ้างอิงตัดมานะคะ จากภาพเมื่อกี้เนี่ย เอาทางทางจุดอ้างอิงแนวทางซ้ายมือมาใส่ และนี่ก็คือภาพอธิบายค่ะ แท่งออเดอร์นี้ต้องรอขึ้นมา reject นะคะสำคัญที่สุด พอเขาขึ้นมา reject เราก็ค่อยกดสวนเทรนลงค่ะ คือถ้าเกิดหมดเวลาแล้วเขาไม่ขึ้นมา หรือว่าขึ้นหลังจากนั้นเราก็ต้องปล่อยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมีโอกาส คือเรากดไม่ได้แล้วถ้าหมดเวลา คือหมดเวลาคือกดไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปไม่ถึงเนี่ย ดีไม่ดีเขาอาจจะขึ้นไปอีกนิด อีกนิดแต่คือเขาไม่สวนลงมาค่ะ เพราะเขายังไม่เจอจุด reject แรงขาย จุดที่จะ reject แรงขายคือตรงแนวนี้นะคะ ต้องรอให้เขาขึ้นมาก่อน ก็มาดูบันทึก นี่ค่ะ ตอนนี้พอร์ตภูก็วันตอนแรกเริ่มที่ สี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เราก็มีประมาณ สี่สิบ เหรียญ ขนาดไม้ของเราคือ สามจุดห้า เหรียญ พอชนะไปก็เป็น สี่สิบสี่จุดสี่สาม เหรียญค่ะ ก็จบไปสำหรับออเดอร์ของวันที่ สิบ นะคะ ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ก็ไว้ติดตามกันใหม่ของวันถัดไปนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ก็วันนี้คุณต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ